มันแบ่งได้เป็นหลายหลายประเภทนะคะ ถ้าแบ่งฉะนั้นเพื่อนๆก็ต้องใช้น้ำมันที่ถูกประเภทนะคะ น้ำมันที่ทนความร้อนก็ใช้ผัดใช้ทอดไฟแรงได้ น้ำมันที่ไม่ทนความร้อนก็ใช้ ผัดไฟอ่อนๆ น้ำมันที่ไม่ทนความร้อนเลยนะคะ ก็ทานสดๆเลยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆเรามีความรู้ในโครงสร้าง แล้วก็เอานำมาใช้น้ำมันที่ถูกประเภทเหมาะกับการปรุงกับไฟแล้วนะคะแล้วทำไมเราต้องทาแล้วทำไมเราต้องเลือกน้ำมันให้ถูกประเภท ก็เพราะว่าจุดทนความร้อนของน้ำมันแต่ละประเภทไม่เหมือนกันใช่ไหมคะเพื่อนๆจุดทนความร้อนก็ไม่เท่ากันต่างกันค่ะ เราใช้น้ำมันที่ถูกประเภทก็จะไม่ทำให้เซลล์เราอักเสบนะคะ เราใช้น้ำมันผิดประเภท อย่างเช่นเราเอาน้ำมันที่ไม่ทนความร้อนไปผ่านความร้อนสูงไปใช้ทอดมันจะเกิด สารต้านอนุมูลอิสระเกิดขึ้นไอสารต้านอนุมูลอิสระนี่นะคะเพื่อนๆที่ทำให้เราเป็นโรคต่างๆนะคะอย่าลืมนะคะเพื่อนๆใช้น้ำมันต้องใช้ให้ถูกกับความร้อนของเขานะคะน้ำมันอันไหนที่ทนความร้อนได้ก็เอาไปทอดไปผัดแรงๆตัวไหนที่ไม่ทนความร้อนก็ ไม่ทนความร้อนได้น้อยก็เอาไปผัดไฟอ่อนนะคะ ตัวไหนที่ไม่ทนความร้อนเลย ก็ทานสดๆนะคะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆตัวน้ำมันที่ทนความร้อนได้ก็คือไขมันอิ่มตัวค่ะ น้ำมันหมู น้ำมันมะพร้าวทนความร้อนได้สูงเหมาะกับการทอดการใช้ผัดใช้ไฟแรงนะคะ น้ำมันที่ทนความร้อนได้น้อย เช่นน้ำมันมะพร้าวเช่นน้ำมันมะกอกนะคะ น้ำมัน คาโนล่า น้ำมันถั่วลิสง น้ำมันอะโวคาโด ในกลุ่มนี้ทนความร้อนได้น้อยนะคะ เหมาะกับการที่เราเอามาผัดไฟอ่อนๆนะคะ ส่วนน้ำมันที่ไม่ทนความร้อนเลย เพื่อนๆอย่าไปใช้กับไฟแรงๆนะคะ เช่นน้ำมัน 93 96 น้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันเมล็ดทานตะวัน น้ำมันเมล็ดทานตะวัน น้ำมันข้าวโพด น้ำมันละหุ่ง กลุ่มนี้ ทนความร้อนไม่ได้นะคะเพื่อนๆ เอาไปใช้กับไฟแรงๆไม่ได้นะคะ ร้อนแล้วพันธะเคมีจะเปลี่ยนกลายเป็น ก่อสารต้านอนุมูลอิสระให้กับร่างกายเรานะคะทำให้ร่างกายเราเกิดโรคนะคะ ขอบคุณข้อมูลดีๆนี้จากหมอสลินค่ะ แล้วพบกับครูน้อยได้ใหม่นะคะ ในคลิปหน้าค่ะ ฝากกดติดตามครูน้อยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ